สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้เราจะทำขนมกุหลาบลำดวนกันค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำดังต่อไปนี้นะคะ ใช้แป้งเค้กอยู่ 240 กรัมค่ะ ไอซิ่ง 50 กรัมค่ะ น้ำตาลป่น 50 กรัม เกลือ 1/2 ช้อนชา ผงวานิลา 1 ช้อนชา จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ เพื่อที่เวลาเรามาผสมส่วนผสมจะได้เข้ากันง่ายขึ้นค่ะ เราจะทำการร่อนแป้ง 3-4 ครั้งนะคะ เราร่อนแป้งครบ 4 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยขาวประมาณ 40 กรัม ลงไปนวดใส่กับแป้ง ให้เขาคลุกเคล้าเข้าไป ให้แป้งเขาเป็นเม็ดทรายเลยค่ะ ลักษณะของแป้งจะเป็นผงๆเนียนละเอียดเหมือนกับเม็ดทรายร่วนๆนะคะ คลุกกันทั่วดีแล้ว เราก็ค่อยๆเติมน้ำมันลงไปค่ะ เป็นน้ำมันพืชค่ะ ครูใช้น้ำมันพืชอยู่ที่ 80 กรัม แต่ว่าเราต้องค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆคลุกเขาเข้าไปนะคะ นวดผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะส่วนผสมเขาเริ่มเข้ากันเราก็จะใช้มือลงนวด เพื่อให้เขารวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อยๆนวดให้เขารวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เนียนนิ่มค่ะ ในนี้ครูมีแป้งอยู่2สูตรนะคะ เพราะว่าครูทำมากหน่อยเดี๋ยวครูจะได้มาแบ่งใส่สีก็หยิบออกมาค่ะ หยิบออกมาเท่าที่เราจะใช้ ครูจะใช้ประมาณนี้ ครูจะทำสีชมพูค่ะ หยดสีชมพูลงไป 1 หยดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมค่ะ เราจะไม่ทำสีเข้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปอบแล้วขนมสีเขาจะเข้มขึ้นเมื่อโดนความร้อนค่ะ สีที่เราผสมได้มานะคะ ก็จะได้สีเขียว ฟ้า เหลือง ขาวที่ไม่ได้ผสมสี ส้มโอรส ม่วง และชมพูค่ะ ในขณะที่เราทำการปั้นนะคะ เราก็จะไม่ให้แป้งที่เราผสมสีไว้นี้โดนลมนะคะ ดังนั้นเราก็หาภาชนะมาปิดคุมแป้งไว้ค่ะ นำถาดที่จะอบขนมนะคะ มาทาเนยขาวหรือทาน้ำมันให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบขนมจะได้ไม่ติดถาดนะคะ นำแป้งที่เราผสมสีไว้มาแบ่งชั่งน้ำหนักให้ได้ชิ้นละ 10 กรัม จากนั้นคลึงเบาๆให้มีลักษณะเป็นทรงกลมค่ะ ต่อไป เราก็จะคลึงแป้งให้มีลักษณะยาวออกไปนะคะ ความยาวประมาณครึ่งฝ่ามือค่ะ นะคะ นะคะ ครึ่งฝ่ามือนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็จับ แป้งนะคะ กดเบาๆนะคะ ครูใช้สองมือกดเบาๆให้ลักษณะเขาแบนๆออกไปค่ะ เขาก็จะเป็นเส้นยาวๆแบนๆแบบนี้ นะคะ พอได้แบนๆยาวๆแบบนี้แล้ว เราก็ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ดูดีๆนะ เห็นไหมคะ ครูค่อยๆหมุนเขาเข้าไปค่ะ หมุนเขาเข้าไป นะคะ ให้เหมือนกับเลข1ไทย นะคะ หมุนเขาเข้าไปค่ะ เบาๆมือนะคะ เพียงเท่านี้เอง หลวมๆนะคะ ไม่ต้องให้แน่น แล้วเราก็บีบข้างล่างลง ให้เป็นทรงลักษณะเหมือนดอกไม้ เราก็วางไว้ค่ะ แล้วก็หยิบชิ้นต่อไปมาค่ะ ลักษณะคลึงเบาๆ ให้เขา อยู่ประมาณครึ่งฝ่ามือของเรา เห็นไหมคะ ประมาณครึ่งฝ่ามือของเรานะคะ แล้วเราก็กลับมา เราก็บีบเขา นี่ค่ะ ให้แผ่นแป้งแบนๆ ลักษณะจะแบนๆออกมา เบาๆมือนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหมุนเขาค่ะ ม้วนเขา นะคะ ค่อยๆม้วนเขาเข้าไป ม้วนหลวมๆไม่ต้องให้แน่นค่ะ แล้วเราก็มาบีบข้างล่างตรงนี้ ให้เขาชิดกัน จัดทรงเรียบร้อยเราก็วางไว้ เราก็ทำชิ้นต่อไป ช่วงที่เราปั้นใกล้จะเสร็จนี้นะคะ เราก็จะไปวอร์มไฟไว้นะคะ ที่ 150 องศาเซลเซียสนะคะ ครูจะวอร์มไฟอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็มานั่งปั้นต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบค่ะ วางขนมให้ห่างๆกันนะคะ อย่าให้ชิดกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ขนมจวนจะสุกเขาจะพองตัวขึ้นมาค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะอบนะคะ ให้นักเรียนเบาไฟลงจาก 150 เหลือ 120 แล้วเราจึงนำขนมเข้าไปอบนะคะ เราจะใช้เวลาอบขนมประมาณ 20 นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะ เปิดพัดลมด้วยนะคะ เราจะใช้ทั้งไฟบนไฟล่างค่ะ พอขนมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำขนมออกมาวางไว้ในตะแกรงเพื่อพักให้ขนมเย็น เมื่อขนมเย็นแล้ว เราจะนำไปอบควันเทียนค่ะ ขนมกุหลาบลำดวนนี้ครั้งแรกที่นักเรียนทำอาจจะดูยุ่งยากหน่อยนะคะ เพราะเป็นขนมใหม่ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆ พอเกิดความชำนาญแล้วก็จะปั้นง่ายมากทีเดียวค่ะ สูตรที่ครูให้นี้จะทำได้ประมาณ 40 ชิ้นค่ะ พอขนมเย็นแล้วเราจะนำมาเรียงใส่โถแก้วเพื่ออบควันเทียนค่ะ เราจะเขี่ยไส้เทียนนะคะ เพราะว่าที่ครูฟั่นเอาไว้นี้นะคะ จะมีกลิ่นหอมมากแล้วครูฟั่นไส้เทียนเอาไว้นะคะ แน่นมากนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บกลิ่นไว้ได้มากๆ เราก็จะเขี่ยนะคะ เขี่ยไส้เทียนค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดเปลวเผาไหม้ไปโดนกับเทียนขี้ผึ้งนะคะ จากนั้นเราก็จะดับไฟนะคะ แล้วก็อบเฉพาะควันค่ะ เราก็จะดับเทียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาอบเฉพาะควันเทียนนะคะ เพื่อที่จะให้อบกลิ่นขนมได้อร่อยมาก หอมมาก มีลักษณะของความเป็นขนมไทยค่ะ ถ้าขนมมีไม่มากนะคะ ครูก็จะอบนะคะ โดยใช้เทียนเพียงแค่ฝั่งเดียวนะคะ เราก็จะจุดเพียงฝั่งเดียวค่ะ แล้วก็ทำการอบ ครูใช้เทียนอบของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยนะคะ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมมากเป็นพิเศษ แล้วก็ควันมากเป็นพิเศษทีเดียวค่ะ ถ้าท่านใดชอบกลิ่นอ่อนๆนะคะ ก็อบเพียง 5 นาทีก็หอมมากแล้วค่ะ หอมมาก หอมมากค่ะ หอมจริงๆค่ะ สำเร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมกุหลาบลำดวนของเรา ที่นักเรียนขอครูมาว่า อยากจะได้ขนมที่มีรสชาติเหมือนกลีบลำดวน แต่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ และไม่แตกหักง่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียนคะ ครูต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องเรื่องเล่าแม่ครูค่ะ พบกับครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ